อัครวิน ครูเรียกเธอมาวันเนี้ย พอดีครูเห็นใบสมัครเข้ามหาลัยของเธอเนี่ย อืม อันดับหนึ่งเนี่ย เธอเลือกถูกแล้วเหรอ
ถูกแล้วครับ
ครูดูการเลือกอันดับของคณะของเธอแล้ว กับผลการเรียนของเธอ เธอเรียนสายวิทย์นี่เนาะ
ครับ
เกรดเฉลี่ยก็เยอะ ว่าน่าน่าจะลองเลือกคณะที่คนอื่นเลือกเรียนกันไหม อย่างน้อย คณะที่เขานิยมกันเนี่ย จบออกมาก็มีงานทำ มีรายได้ที่แน่นอนแล้วก็มีความมั่นคงในชีวิต จะลองเปลี่ยนใจไหม
ครับ ผมแน่ใจแล้วครับ
อืม ใบสมัครนี่ครูยังจะไม่ส่งก็แล้วกันนะ อยากให้เธอกลับลองไปคิดดูดีๆอีกสักรอบนึง เดี๋ยวถ้าตัดสินใจยังไงก็กลับมาบอกครูก็แล้วกัน
ครับ
John ครูคิดว่าเธอไปคิดดูดีๆอีกทีดีไหม อนาคตก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะ สวัสดีครับคุณป้า
อ๋อสวัสดีค่ะคุณครูเชิญบนบ้านค่ะ ป้าก็อยู่กับ John มาสองคนนี่แหละค่ะครู
ครับ
พ่อกับแม่มาทิ้งมันไปตั้งแต่มันเล็กๆแล้วป้าก็เลี้ยงมันมา ป้าก็เลยตั้งชื่อมันว่า John
อืม
John ที่แปลว่าไปนะ
ครับ
ไม่ใช่จอนน่งจอนนี่อย่างฝรั่งเขาหรอก บ้านเราก็ทำโฮมสเตย์ แต่ลูกค้าไม่ค่อยมีตอนเนี้ยค่ะ ก็เลยรายได้ก็ไม่ค่อยมีลดลงไปตั้งเยอะ ก็อาศัย John นี่แหละมันช่วยทุกอย่าง มันขยันทำงานบ้านทุกอย่างทำตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นกวาดบ้านถูบ้าน ทำกับข้าวซักผ้ามันก็ช่วยป้า ขยันเรียน ยามว่างวันหยุดมันก็ไปหารับจ้างทั่วไป ที่นี่เขาจะมีเล่นดนตรีมันก็ไปช่วย กล้าลงกล้าแล้วกล้าลายต้องลายกุ๊บสารกุ๊บไตมันทำได้หมดมันเป็นเด็กที่ชอบแบบนี้
อืมครับ
ป้าไม่รู้จะว่าไงเสียงกองม่องม่องม่องมามันไปแล้วมันวิ่งจูดไปเลย มันชอบมากชอบของมัน
ครับ
ป้าก็ยังนึกไม่ออกเลยถ้าเกิด ไม่มีป้าแล้วมันจะอยู่กับใคร ไม่มีมันป้าก็เหงา ช่วงนี้ก็สุขภาพก็ไม่ค่อยดีแข้งขา ว่าจะถามครูค่ะ ไอ้ John น่ะอยู่ที่โรงเรียนมันเป็นยังไงบ้างอะคะ
อ๋อ John อยู่ที่โรงเรียนเขาเป็นเด็กดีนะครับนิสัยดีขยันเรียนดีนะครับผลการเรียนก็สูงครับ อืมอีกอย่างหนึ่งที่ครูมาเยี่ยมบ้านวันนี้ก็คุณครูจะมาคุยเรื่อง การเรียนต่อของ John นะครับ พอดีว่า John เขาเลือกเรียนในสาขาที่เอ่อเพื่อนๆเขาไม่ค่อยจะเรียนกันนะครับเอ่อชื่อสาขาศิลปะไทยครับ ครูก็เป็นห่วงก็ได้คุยกับ John ไปบ้างแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่า John เขาจะตัดสินใจยังไงนะครับทางโรงเรียนกับครูก็อยากให้ John เรียนหมอเรียนครูเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับเขาต่อไปในอนาคตนะครับ
ป้าก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกับมันหรอกเรื่องเรียนอะไรของมันเนี่ยป้ามันไม่ค่อยเล่าอะไรให้ป้าฟังหรอกก็อย่างที่ป้าเล่าให้ครูฟัง
อืม
ยามว่างมันก็วิ่งจูดไปแล้วมันไปทำงานของมัน
ครับ
กลับมาอีกทีก็เกือบค่ำค่ำมืดมืดแล้ว
ครับผม
มันชอบของมันเนาะป้าก็ไม่รู้จะว่ายังไง
ครับ
เออ John เมื่อตอนกลางวันน่ะ ครูเข้ามาเยี่ยมบ้านเราด้วยนะ เขาคุยเรื่องเรียนของแกด้วย เขาคุยให้ป้าฟังว่าแก เรียนเก่ง อยากจะให้เรียนครู เรียนหมอ แต่แกชอบศิลปะ ป้าก็ว่าดีนะ เรียนครูเรียนหมอเนี่ย ต่อไปจะได้ไม่ลำบาก อนาคตจะได้สบาย ป้าก็ไม่อยากบังคับแกหรอกนะ John แต่ก็อยากให้แกลองคิดดูอีกทีนึง
พิมพ์รอนานไหม
ไปไหนมา
เราไปห้องแนะแนวมา ยึดแอดมิชชั่นใหม่อ่ะ
ฮะ จริงดิ
อืม
เป็นไปได้ไงอ่ะ
เราเลือกคณะใหม่
อะไรอ่ะ
เภสัชอ่ะ
ดีเนาะป้าแก้วคงจะดีใจน่าดู
อืม ถึงเราจะไม่ได้เรียนคณะที่เราชอบนะ ยังไงเราก็ไม่ทิ้งหรอก เราจะต้องเป็นคนสืบสานต่อไปอ่ะ